ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นการตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของบอร์ดแดงนะครับ ยังมีบางท่านใช้งานอยู่นะว่าเราควร ชาร์จที่แรงดันเท่าไหร่นะครับ ต่อเซลล์นะครับ ถ้าเป็นต่อเซลล์ก็คือที่ สามจุดหก โวลต์ต่อเซลล์นะครับ เพราะว่าเขาจะระบุมาเลยนะถ้าเราชาร์จแรงดันเกินเนี้ย นะบอร์ดพวกนี้นะครับ เขาจะพยายาม ทำลายนะหรือนะครับเผาผลาญพลังงานที่เกินมาเนี่ยแรงดันที่เกินมานี่ทิ้งในรูปแบบของ การดึงลง ground นะครับ ผ่านเจ้าตัว dummy load นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูก็แล้วกันนะครับ ก็คือเป็นพวก R dummy load ในรูปลักษณะของ R chip พวกนี้อยู่นะครับเราไม่ควรชาร์จเกินที่ สามจุดหก โวลต์ต่อเซลล์นะครับ สามจุดหก โวลต์ต่อเซลล์ ถ้าชาร์จเกินนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ จากการทดสอบทดลองใช้งานในช่วงแรกๆนะครับ นะต้องย้ำว่าช่วงแรกๆ เพราะว่าหลังๆมานี้ผมไม่ได้ใช้เจ้าตัว บอร์ดแดงนี้แล้วนะครับ ไม่ได้ใช้เจ้าตัวบอร์ดสีแดงพวกนี้แล้ว นะก็จะหันไปใช้เป็นแบบ Active Balance แล้วนะครับนะไม่ควรเกินที่ สามจุดหก โวลต์ต่อเซลล์นะครับนะ ถ้าเป็นระบบ สี่ เอส นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือระบบ สี่ เอส ที่นิยมใช้งานนะครับ ก็จะชาร์จไม่เกินที่ สิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับ ถ้าชาร์จถึง สิบสี่จุดหก โวลต์นะครับ นะก็จะมี ความผิดปกติเกิดขึ้นกับเจ้าตัว R chip พวกนี้ก็คือมันจะร้อนถึงขั้นที่ว่า R พวกนี้มันสามารถหลอมละลายแล้วก็หลุดออกมาได้นะครับ อันนี้คือจากการใช้งานนะครับสำหรับท่านไหนที่ มีประสบการณ์ในการใช้งานยังไงก็ สามารถร่วมแชร์ประสบการณ์ในส่วนนี้ได้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ผมไม่ได้ใช้เจ้าตัวบอร์ดนี้แล้วนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมทางบ้านสอบถามเข้ามาก็เลย มาคุยมาแนะนำกันจากประสบการณ์การใช้งานก็แล้วกันนะครับนะครับ คลิปนี้ก็มีเรื่องราวประมาณนี้นะครับ